สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้นะครับคุณครูจะมาสาธิตวิธีการวัดและประเมินสัญญาณชีพนะครับในผู้สูงอายุนะครับอันแรกนะครับสิ่งที่นักศึกษาต้องรู้นะครับก็คือสัญญาณชีพเนี่ยครับต้องประกอบด้วยทั้งหมดสี่ตัวนะครับเราถึงจะเรียกว่าสัญญาณชีพนะครับสิ่งที่เราจะต้องประเมินได้แก่อะไรบ้างอันแรกนะครับก็คือ temperature นะครับก็คืออุณหภูมิร่างกายนะครับอันที่สองครับก็คือ blood pressure นะครับก็คือความดันโลหิตนะครับของคนไข้อันที่สามนะครับก็คือ pulse rate นะครับก็คืออัตราการเต้นของหัวใจและก็หรือว่าอัตราการเต้นของชีพจรซึ่งเป็นอันเดียวกันนะครับและอันที่สี่ครับก็คือ respiratory rate นะครับก็คืออัตราการอ่าอัตราการเต้นอัตราการหายใจนะครับของผู้สูงอายุนะครับอันแรกนะครับนักศึกษาก็ต้องมาดูนะครับว่าเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้ครบนะครับและก็วัดนะครับบอกคนไข้นะครับขออนุญาตนะครับคุณยายผมจะขออนุญาตประเมินสัญญาณชีพหน่อยนะครับครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับลูกก็เอาประหลอดนะครับเป็นประหลอดแก้วนะครับแล้วก็เราก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะครับนะครับแล้วหลังจากนั้นนะเราก็ทำการสลัดนะครับ แอล อาร์ ประหลอดนะครับให้ต่ำกว่าสามสิบห้าองศานะครับครับขออนุญาตนะครับแล้วก็วัดด้านไกลตัวคุณยายหนีบประหลอดนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่ต้องรอนะครับลูกศิษย์สามารถวัดความดันได้เลยนะครับครับเดี๋ยวคุณยายนิ่งๆนะครับ
กรุณารัดแถบผ้าพันต้นแขนให้แน่น นั่งตัวตรง งดพูดคุยขณะวางความดัน
ครับก็ต้องให้ผู้สูงอายุนะครับอ่าให้นอนนิ่งๆหรือว่านั่งนิ่งๆนะครับถ้าเกิดว่าเดินทางมาเหนื่อยอยู่นะครับเราก็ควรที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยลูกนั่งพักประมาณสิบห้านาทีแล้วเราค่อยประเมินสัญญาณชีพนะครับแล้วลูกศิษย์ต้องทำการวัดพร้อมกันประเมินพร้อมกันสี่อันเลยนะครับแล้วค่อยลงบันทึกนะครับนักศึกษาต้องจำค่าที่เราวัดได้นะครับแล้วก็แจ้งความผิดปกติของคนไข้ให้ทราบทุกครั้งหากมีอาการผิดปกตินะครับ
ความดัน
ครับอย่างของคุณยายนะครับความดันโลหิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนเจ็ดสิบสามนะครับซึ่งตัวบนเราเรียกว่า systolic บี พี นะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรประหลอดตัวล่างนะครับเราเรียกว่า diastolic บี พี นะครับได้เจ็ดสิบสามมิลลิเมตรประหลอดนะครับและก็อัตราการเต้นของชีพจรนะครับได้แป ดสิบสาม นะครับครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับ ลูกศิษย์ก็เก็บเครื่องวัดความดันนะครับ แล้วทำการจับ เพานะครับ ขออนุญาตนะครับ จับเต็มหนึ่งนาทีนะครับ คุณครูจับชีพจรของคุณยายได้ แปดสิบสี่ ครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ลูกศิษย์ทำการคลายมือนะครับ แต่อย่าเอามือออกจากคนไข้นะ แล้วทำการนับอัตรานับอัตราการหายใจนะครับ ของคนไข้ โดยอย่าให้คนไข้รู้ว่าเรานับอัตราการหายใจนะครับ เราก็มองนะครับ แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวของทรวงอกนะครับ ของคนไข้นะครับหายใจเข้าออกนับหนึ่งนะครับ แต่มือเรายังอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ไม่ต้องกด ตรงบริเวณชีพจรของคนไข้นะครับลูก เพราะเราใช้สายตาในการมองนะครับ เพื่อป้องกันเขินอายของคนไข้นะครับ คุณครูนับอัตราการหายใจของคุณยายได้ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ดูประหลอดนะครับ ประหลอดวัดทางรักแร้นะครับ ได้ สามสิบหกจุดห้า องศานะครับ แต่ถ้าเราวัดทางรักแร้นะครับ ต้องบวกเพิ่ม ศูนย์จุดห้า เสมอนะครับ อุณหภูมิของคุณยายวัดได้ สาม สิบหกจุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า นะครับ อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะครับ ถือว่าปกตินะครับ หลักการจำนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกใช้ปลอดแก้วแบบนี้นะครับ ถ้าวัดทางรักแร้บวก ศูนย์จุดห้า เสมอ วัดทางปากไม่ต้องบวกนะครับ ถ้าเป็นเด็กเล็กนะครับ วัดทางทวารลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นนะครับ ลูกก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็ได้ค่าที่เราวัดได้นะครับ มาลงในแบบบันทึกสัญญาณชีพ เราก็ลงเวลานะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ อุณหภูมิร่างกายนะครับ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศา นะครับ ความดันโลหิตนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน เจ็ดสิบสาม ชีพจรนะครับ ได้ แปดสิบสี่ อัตราการหายใจ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ เราก็ทำการบันทึกไว้นะครับ สำหรับการวัดและประเมินสัญญาณชีพก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ